เดี๋ยวมันก็แห้งแล้ว
Niam, ua no ces zoo los mas.
ขึ้นรถเลย
Muab
nws coob pheej hov ntej เดี๋ยวมันก็แห้งแล้ว
Niam, ua no ces zoo los mas.
ขึ้นรถเลย Muab nws coob pheej hov ntej. หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
Xyov yus twg le lub nkaum nyob hov. Khaws cag me nyuam le xwb mas yuav muaj leej twg le, tsis khaws cag. Tsis ua luaj le.
Muab coj rau kuv.
Kuv cag. Xyov yus twg le lub nkaum nyob hov. Khaws cag me nyuam le xwb mas yuav muaj leej twg le, tsis khaws cag. Tsis ua luaj le.
Muab coj rau kuv.
Kuv cag.
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม Koj tsaws koj tus ntxhais rau lub รถเข็น ne rau kuv. Tub หันหน้ามาให้แม่หน่อย
ลูกเปิดตรงนี้ แล้วก็ใส่ลงไป ดูสิ
อุ้ย เบาๆ ครับ เจ้า หันหน้ามาให้แม่เร็ว
ไปตุ๊กไป
แม่คิดถึง รถเข็นตรงนั้นน่ะ เออ หล่อมากเลย วันนี้แม่อยู่นี่แม่คิดถึง คิดถึงอ่ะ แม่รอลูกทั้งวันเลย คิดถึงมากเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนี่แม่บอกพ่อไปรับเลยนะ โอเคไหมครับ คิดถึงมากเลย เองพ่อแล้วเนี่ยเนาะ
เปียกหมดแล้ว
เออ เดี๋ยวไป <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายครับลูก บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายให้แม่หน่อย บ๊ายบาย คิดถึงครับ โอ้ เก่งอ่ะ เออ เดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะ ไปเลย นี่ ไปโรงเรียนแล้ว นะ โอเคนะครับ ขึ้นที่บันไดไปจะได้ขึ้นได้ เออ <coughs> ถอดรองเท้าครับลูก เออ นั่งถอดรองเท้าก่อน โอ้ เก่ง นะ โอเคนะครับ ขึ้นที่บันไดไปจะได้ขึ้นได้ เออ <coughs> ถอดรองเท้าครับลูก เออ นั่งถอดรองเท้าก่อน โอ้ เก่ง ไปเลย นี่ ไปโรงเรียนแล้ว โอ้ เก่งอ่ะ เออ เดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะ